ชะนีเล่นเกมมาแล้วจ้า ทุกคนวันนี้เจ๊จะมารีวิวการซื้อ free spin เกมใหม่ของค่าย พี จี ที่ชื่อว่า Lucky Neko นะจ๊ะ พร้อมแล้วก็กดซื้อไปเลย สามพัน เฮงเฮงเฮงเพียง เจ๊เป่าคาถาแล้วจะบอกว่าเกมนี้โอกาสได้สูงมากเด้อ มาลุ้นกันนะเอาใจช่วยเจ๊ที เจ๊เตรียมใจมารับทรัพย์อย่าทำให้ผิดหวังนะจ๊ะ โอเค ได้ละหมุนฟรีสิบครั้งกดเริ่มเลยจ้า อุ๊ยตายแล้ว ยังไงดียังไงดี ว้าว มาถึงก็ได้คูณหกไปเลย โดนใจเจมากจ้า ได้แมวมาเพิ่มเป็นคูณสิบสองแล้ว โอ้ยเลิศ ตายแล้วตายแล้วคูณสิบสี่แล้วจ้ะ แตกเป็นที่เรียบร้อยเลิศมากแม่ โอ้โห จีคูณสิบหกเข้าไปแล้วจ้า ความเลิศของเกมนี้เนาะ พอเข้าฟีเจอร์ปุ๊บ มันก็จะมีแมวใช่ไหม ถ้าเราได้แมวเนี่ย อุ้ยมาอีกแล้ว คูณมันก็จะขึ้นเรื่อยๆจ้า เดีย ตอนนี้คูณสิบแปดเข้าไปแล้วนะจ๊ะทุกคน เราจะบอกให้ว่าแมวนำโชคเนี่ยมันนำโชคจริงๆนะ โผล่มาเก่ง โผล่มาทีโผล่บ่อยมาก โผล่ทีก็คูณเพิ่มเรื่อยๆ ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว คูณยี่สิบสองแล้วจ้า โอ๊ยแตก แตกอีกแล้ว ไหลต่อเนื่อง ไหลมาอีกจ้า เอาอีกสิ มาแล้วจ้ะ big win เท่าไรดี เท่าไรดี โอ้โห ไม่หยุดดิน มาจ้า เฮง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  พันกว่าแล้วเด้อ ไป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  mega win ก็มานะจ๊ะ เท่าไรดี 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 อุ๊ยอุ๊ยตายแล้ว ตายแล้ว ตายแล้ว ถึงสองพันไหมเนี่ย โอ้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 ยังไง ยังไง อุ๊ย ตายแล้ว super mega win ก็มา เลิศนะเนี่ย ธรรมดาที่ไหนล่ะเกมนี้ เกมใหม่นี้มันก็แตกหนักแตกดีจริงๆ อย่างที่เขาว่ากันเนาะ สี่พันแปดร้อยสี่สิบ จ้า super mega win สุดยอดไปเลยตอนนี้เราเหลือหมุนสองครั้งนะจ๊ะ ก็ยังแตกไม่หยุดเลยนะจ๊ะ ไหลต่อเนื่องมาเลยจ้า อะไรมันจะดีขนาดนี้อ่ะคุณ big win มาอีกแล้ว โอ้โห เท่าไหร่ดี คราวนี้เท่าไหร่ดี ยังไง ยังไงพันกว่าแล้ว โอ้ย mega win ต้องมาแล้วแหละ ว้าว สีเขียวๆ mega win มาอีกแล้วจ้า ไป ยังไง อย่าหยุด อย่าหยุด ไปอีก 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 เท่าไหร่แล้ว โอ้ จะสองพันแล้ว super mega win ก็มานะจ๊ะ เลิศ ยังไง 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 หยุดที่เท่าไหร่ดีเนี่ย เกมนี้ โอ้โห สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะจ๊ะ สวยพี่สวย และแล้วเราก็มาถึงการหมุนรอบสุดท้ายนะจ๊ะ โอเค จบไปแล้วนะจ๊ะสำหรับโบนัสเกม ครั้งนี้เราจบเกมไปที่ยอดรวมเท่าไหร่ดี แปดพันเก้าร้อย ปรบมือค่ะ ชะนีเล่นเกมเป็นปลื้มมาก ต้องขอจบการรีวิวการซื้อ free spin ของเกม Lucky Neko เพียงเท่านี้นะจ๊ะ ใครอยากแตกหนักแตกปังแบบนี้ เกมใหม่แนะนำเลยจ้า แตกดีจริงๆ Lucky Neko add ไปเล่นได้ที่ ไลน์ at เอ็ม เจ เอ็ม เก้าเก้า plus เว็บดีไม่มีโกงนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ชะนีเล่นเกมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะทุกคน บ๊ายบาย